สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคน วันนี้ก็พบกับผมนะครับ ช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับสารสองชนิดนะครับ ก็คืออาโมเล่นะครับกับไพมิโทซีนนะครับ ว่าอาโมเล่เนี่ยมีความจำเป็นอะไรกับรวงข้าวนะครับ แล้วจำเป็นแค่ไหนที่เราควรจะใช้นะครับ เราใช้เพื่ออะไรจำเป็นไหมนะครับ กับสารอีกตัวหนึ่งก็คือไพมิโทซีนนะครับ หรือสารกำจัดแมลงตระกูลเพลี้ยกระโดดนะครับ กระโดดสีน้ำตาลนะครับ หรือพวกตระกูลเพลี้ยแล้วกันนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมเอาแบบอย่างข้าวให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าอาโมเล่เนี่ยจำเป็นแค่ไหนนะครับ ก็อย่างแรกที่จะต้องอธิบายก่อนว่าอาโมเล่เนี่ยที่เราฉีดกันนะครับอาโมเล่เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราฉีดเพื่อให้เมล็ดเนี่ยใสนะครับหนึ่งเรื่องเมล็ดใสเมล็ดชื้นนะครับเมล็ดฉ่ำนะครับ แล้วอาโมเล่เนี่ยยังมีตัวยาไดฟีโนโคนาโซลนะครับ แก้พวกโรคเมล็ดจุดเมล็ดด่างเมล็ดดำนะครับ หรือลากระถินนะครับ จุดที่เราจะสังเกตการฉีดก็คือลักษณะดังภาพนี้นะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ ที่ผมจับอยู่นี่นะครับ ลักษณะเหมือนเหมือนเหมือนต้นนี้เลยนะครับ ก็คือเมล็ดเนี่ยเขาจะยังไม่มีการลายนะครับ ยังไม่มีการเม็ดลายเม็ดดำนะครับ ถ้าเราไปรอให้งวยนะครับ นี่ก็คือลักษณะยังไม่ลายยังไม่ดำนะครับ ถ้าเราไปรอให้ข้าวเนี่ยเข้าเมล็ดหรือเข้าน้ำนมเนี่ย ตอนนั้นน่ะเรามาฉีดอะโมเล่อ่ะส่วนใหญ่จะไม่ทันนะครับ เพราะว่าข้าวเนี่ยมีพฤติกรรมเป็นเมล็ดลายเมล็ดดำไปแล้วนะครับ หรือว่าลาดอกกระถินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเราไปฉีดในระยะนั้นน่ะมันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ มันก็แค่รักษาตรงที่มันยังไม่เป็นเท่านั้นนะครับ ก็ลองสังเกตได้นะครับว่าเราฉีดไปเนี่ยนะครับ อย่างลักษณะอย่างเงี้ยนะครับนี่เห็นไหมครับเม็ดมันก็จะมีลายแบบนี้นะครับนี่นี่นี่ก็เราฉีดไปอย่างเงี้ยนะครับ ก็เพื่อจะให้เมล็ดเนี่ยใสนะครับ แล้วเมล็ดสวย ก็อาจจะมีคำถามมาบ้างว่าฉีดอะโมเล่เนี่ยโรงสีอาจจะติอาจจะว่าเรานะครับ ว่าเมล็ดข้าวเราชื้นนะครับ ความชื้นเยอะ ผมก็ต้องขอขอตอบตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าถูกต้องครับเราฉีดอะโมเล่เนี่ยทำให้เมล็ดเราเนี่ยชื้นนะครับ หรือเมล็ดเนี่ยได้น้ำหนักดีนะครับ แต่เราอย่าลืมนะครับว่าเราทำข้าวเอาน้ำหนักนะครับเราไม่ได้ทำข้าว เอาความสวยงามหรือเอาความชื้นไปส่งประกวดนะครับฉะนั้นอย่าไปสนใจนะครับ ฉีดอะไรก็ได้ให้มันได้เมล็ดที่ดีเมล็ดที่สวยเมล็ดที่หนักพอนะครับ ส่วน ไพมิโทซีนเนี่ยมันเป็นสารที่เราจะล่องเริ่มใช้ตั้งแต่ต้นข้าวกลมนะครับกลมในที่นี้ก็คือประมาณนี้นะครับนี่ ตั้งแต่ต้นข้าวแบบนี้นะครับอยู่ในประมาณว่ากัดหางปลาทูหรือว่าเหลือใบเดียวเนี่ยนะครับนี่ ลักษณะก็คือประมาณนี้นะครับนี่ เรียก กัดหางปลาทูนะครับหรือว่าเหลือใบเดียวนะครับหรือท้องบาง เสร็จแล้วเขาก็จะมาเริ่มออกรวงนะครับเราก็จะฉีด พวก สารไพมีโทซีนเนี่ยเพื่อป้องกันเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับซึ่งถ้ามันมาเนี่ยนะครับ ถ้ามันมาเข้าทำลายในนาข้าวเราเนี่ย ลักษณะข้าวเราเนี่ย ก็จะ ไม่ ไม่โน้มรวงนะครับก็คือรวงเนี่ยมันจะไม่โน้มนะครับมันจะกลายเป็นเหมือนขี้รีบนะครับเสร็จแล้วจากขี้รีบแบบนี้นะครับแบบที่ผมจับเนี่ยเสร็จแล้วข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นฟางนะครับเป็นสีฟางแล้วก็ เริ่มออกดำออกค้ำนะครับไปเป็นทางข้าวจะไม่ออกมาเป็นประกายสีทองนะครับมันจะออกแบบดำๆค้ำๆซึ่งสายตาเราเนี่ยสามารถมองออกเลยนะครับ ว่ามันคือเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลลงนะครับ ก็อันนี้ก็คืออีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่อยากจะบอกว่าเราควรจะฉีดอะโมเล่ในช่วงที่ผมบอกไว้ก็คือประมาณนี้นะครับแก้เมล็ดลายเมล็ดดำเมล็ดด่างนะครับแล้วเพิ่มน้ำหนักให้เมล็ดเพราะว่าทำไมถึงเพิ่มน้ำหนักได้อะโมเล่เนี่ย มันไม่ได้เป็นสารบำรุงเพิ่มน้ำหนักครับ มันแค่ทำให้เมล็ดเราเนี่ยชื้นแฉะนะครับหนักเหมือนเสื้อผ้าชุ่มน้ำนะครับเหมือนเราใส่เสื้อชุ่มน้ำเนี่ยมันจะหนักนะครับก็ประมาณนั้น ส่วนไพมีโทซีนเนี่ยที่เราฉีดตั้งแต่ท้องยันออกรวงเนี่ย หรือว่าโน้มรวงเนี่ยก็แก้พวกเพลี้ยเนี่ยมาดูดน้ำเลี้ยงนะครับหรือว่ามาดูด น้ำนมในเมล็ดข้าวนะครับก็คือเนี่ยนะครับ จาก สารอาหารมันวิ่งเข้าเมล็ดอย่างเงี้ยนะครับปื๊ดปื๊ดปื๊ดเงี้ยแล้วดูดีๆมันมีตัวอะไรไม่รู้มามาดูดตรงเนี้ยนะครับเสร็จแล้วตอนสารอาหารมันจะดูดเข้าเมล็ดเนี่ยมันก็โดนไอ้ตัวเนี้ยดูดก่อนนะครับทำให้เมล็ดเนี่ยไม่สวยนะครับ แล้วก็ไม่ดีนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับเกี่ยวกับอะโมเล่กับยาไพมิโทซีนนะครับ แต่ถ้าท่านไหนเนี่ย ไม่มีเงินนะครับหรือว่าทุนทรัพย์หรือว่าลงทุนเนี่ย สูงหรือใช้ยาที่หนักแล้วก็รุนแรง ขนาดที่พวกผมใช้กันอยู่เนี่ยก็พยายามหาชื่อสามัญนะครับชื่อสามัญอย่างเช่นไพมิโทซีนเนี่ยเรียกชื่อสามัญนะครับหายาถูกๆส่วนยา อะโมเล่เนี่ยก็ให้ดูชื่อสามัญเขานะครับ ว่าเขาเป็นชื่อสามัญอะไรก็ใส่ไปตามนั้นนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะข้าวที่ผมเพิ่งฉีดอะโมเล่ไปนะครับมันก็จะเหลืองทองประมาณนี้นะครับ ก็ลักษณะที่บัวเข้าทำลายเป็นหลอดหอมก็เนี่ยตอนออกรวงมามันก็จะจุประมาณนี้นะครับเนี่ยวิธีสังเกตนะครับว่าข้าวเนี่ยออกมาแบบนี้ส่วนใหญ่จะออกมาเพราะว่าโดน หลอดหอมนะครับหลอดหอมทำเข้าทำลายนะครับก็คือบัวนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือลักษณะ หนอนม้วนใบนะครับที่ผมบอกว่าควรระมัดระวังในช่วงที่ข้าวเนี่ยกำลังออกรวงนะครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าออกรวงขาวเนี่ยก็จะเป็นพวกหนอนนะครับหนอนกอ มันจะมีลูกหนอนอยู่เล็กๆอยู่ในอยู่ในลำต้นหมดแล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องไปฉีดแก้นะครับเพราะว่ามันกินแล้วตายแล้วนะครับแก้ไม่ได้ซึ่งเป็นช่วงที่ น่ากลัวที่สุดของข้าวนะครับว่าถ้าออกรวงมาขาวแล้ว ขาวแค่ไหนก็คือขาวแค่นั้นนะครับไม่ต้องไปรักษามันหนอนกอนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะรักษาหนอนม้วนใบอย่างเดียวนะครับเพราะว่าการที่หนอนม้วนใบมันมาเลียใบธงตรงนี้นะครับเนี่ยมาม้วนเลียใบธงตรงเนี้ย ก็ทำให้โรงผลิตอาหารข้าวเนี่ยสูญเสียไปด้วยนะครับก็คือข้าวเนี่ยจะผลิต ผลิตหรือสังเคราะห์แสงเนี่ย ได้น้อยลงนะครับเหมือน เหมือนพูดง่ายๆว่าใบอาหารทำอาหารเขาหายไปนะครับหรือว่าเหลือน้อยลงนะครับ ส่วนการฉีดตั้งแต่ต้นกลมยันออกรวงมาเนี่ยนะครับลองสังเกตนะครับเราฉีดเร่งออกเสร็จแล้วเนี่ย ข้าวก็เพิ่งจะเริ่มออกมามากขึ้นนะครับเสร็จแล้วตอนดูระยะโน้มรวงเห็นไหมครับโน้มรวงก็จะเริ่มมีน้ำนมใส่เข้าไปในเม็ดนิดหน่อยนะครับแต่ลองสังเกตดีๆนะครับว่า โคนรวงเนี่ยมันจะเด่อยู่เห็นไหมครับเนี่ยเราถึงได้ฉีดรอบอะโมเล่เนี่ยเพื่อบำรุงข้างล่างด้วยนะครับทำให้ข้าวเนี่ย สะสมเมล็ดได้มากขึ้นนะครับแล้วก็ สะสมแป้งในเมล็ดได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็การฉีดแต่ละรอบเนี่ยผมมีเหตุผลเสมอนะครับ วันนี้ก็ อยากจะบอกอีกหนึ่งเรื่องแล้วกันนะครับเกี่ยวกับ การที่เราจะฉีดยานะครับการที่เราจะใส่ปุ๋ย ทุกครั้งที่เราใส่ปุ๋ยฉีดยาเนี่ย ผมขอหนึ่งเรื่องนะครับ พยายามเติมน้ำให้เต็มนะครับลองสังเกตให้ดีถ้าเราเติมน้ำในนาเยอะเนี่ย แล้วเราไปฉีดฉีดยาใส่ปุ๋ยปั๊บเนี่ยสังเกตนะครับว่าน้ำเราจะแห้งไวมากนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ข้าวกำลังออกรวงโผล่เพหรือออกรวงปะปลายเนี่ยน้ำจะยุบเร็วมากเพราะว่าน้ำเนี่ยมันเป็นตัวทำให้ข้าวเนี่ยออกรวงได้ดีขึ้นข้าวจะดูดน้ำเพื่อออกรวงนะครับแล้วก็ดูดน้ำเพื่ออัดน้ำนมนะครับ หลังจากข้าวเริ่มงวยได้ครึ่งรวงเนี่ยสังเกตดีๆนะครับว่าข้าวจะเริ่มไม่มีอาการกินน้ำนะครับ ก็คือว่าจากที่พวกท่านเห็นอยู่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ถ้าข้าวมันโน้มรวงแบบนี้แล้วนะครับนี่โน้มรวงระดับนี้เหลือแค่ปลายๆเดๆอย่างเงี้ย สามารถปล่อยน้ำให้เหลือดินชื้นได้เลยนะครับเพราะว่าข้าวเนี่ย จะต้องการน้ำแค่ช่วง ครึ่งรวงนี้นะครับเนี่ยครึ่งรวงที่ผมจับเนี่ยข้าวจะต้องการน้ำผลิตแค่ครึ่งรวงนะครับอีกครึ่งรวงโคนเนี่ยเขาต้องการความชื้นนะครับไม่ได้ต้องการน้ำขนาดนั้นนะครับ ก็ควรจะใส่น้ำ ให้ถูกช่วงถูกเวลาของข้าวนะครับเช่น ข้าวระยะนี้นะครับระยะที่พวกท่านเห็นอยู่ตอนนี้คือข้าวขาดน้ำไม่ได้นะครับต้องใส่น้ำนะครับเพื่อสร้างแป้งอ่า ส่วนข้าวสร้างแป้งมาถึงระยะนี้หมดแล้วนะครับระยะโค้งแบบนี้แล้วเหลือปลายๆเดๆแบบนี้นิดหน่อยนะครับเนี่ยแบบแบบที่ผมจับอยู่นิดหน่อยอย่างเงี้ยก็สามารถให้ดินชื้นได้เลยนะครับหรือสังเกตที่เม็ดเต่งนะครับ ถ้าเม็ดเต่งเม็ดฉ่ำเม็ดสวยเม็ดอ้วนเม็ดปุ้มก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับเราบำรุงมาดีเราดูแลมาดีนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับเกี่ยวกับ อะโมเล่นะครับสารอะโมเล่มีประโยชน์ยังไงใช้ตอนไหนนะครับเพราะว่าเห็นหลายท่านเนี่ย ใช้ผิดนะครับ เอาอะโมเล่เนี่ยไปฉีดช่วงท้องนะครับเอาโมเล่ไปฉีดช่วงออกปะปลายจริงๆอะโมเล่เนี่ยต้องฉีดตอนที่ข้าวออกรวงแบบที่พวกท่านเห็นเนี่ยหมดแล้วแบบนี้นะครับหรือว่า โน้มรวงหน่อยๆนะครับเนี่ยโน้มรวงแบบนี้หน่อยๆนะครับก็สามารถฉีดได้ หรือจะฉีดตอนตั้งก็ได้นะครับเพราะว่า ถ้าเราฉีดช้ากว่านี้เม็ดมันจะเริ่มดำนะครับเริ่มลายแล้วนะครับซึ่งไม่ทันนะครับช้าไปก็เหมือนดังที่ผมบอกว่าหนอนกินแล้วเราไปฆ่าหนอนเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ สารหรือยาทุกอย่างเนี่ยส่วนใหญ่จะฉีดป้องกันดีกว่าให้เกิดแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้นะครับเกี่ยวกับหนึ่งเรื่องนะครับอะโมเล่ฉีดให้ตรงเวลาตรงจุดนะครับ ไพมิโทซีนฉีดให้ตรงจุดนะครับช่วงแรกๆไม่ควรจะใส่ไพมิโทซีนควรจะฉีดไพมิโทซีนช่วงข้าวต้นกลมยันออกรวงหรือโน้มรวงนะครับ แล้วก็ระวังเรื่องบัวนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือการปล่อยน้ำนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญควรปล่อยให้ถูกจังหวะเติมน้ำให้ถูกจังหวะนะครับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ รับชมรับฟังนะครับกดติดตามแล้วก็แชร์ข้อมูลต่อไปขอบคุณมากครับไปก่อนนะครับขอบคุณครับ